พร้อมไหม โอเคครับคำถามแรกนะครับ คือมีคำถามจะถามว่า ประสบการณ์ที่คุณลุงทำอาชีพ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ที่ทำนาก็เหนื่อยรออายุมากก็เลย มาทำเป็นรปภ.ก็ ดีขึ้นงานเบาเดินไปเดินมาก็ ช่วยเหลือสังคม แล้วก็มีประสบการณ์ในด้านการรักษาความปลอดภัยแล้วก็ดูแลคนที่มาใช้ บริการห้างแล้วก็ต้องดูแลคนเยอะแล้วพบคนเยอะมาก ก็รู้สึกว่าดีนะครับ
ครับผมก็ คำถามที่สองนะครับคุณลักษณะนิสัยของคุณลุงที่ทำให้ยังสามารถ ทำอาชีพนี้อยู่ได้คือยังไงบ้างครับ
คือรักษาสุขภาพดูแลตัวเองแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ไม่กินไม่ดื่มสุราถ้าดื่มก็ดื่มไม่มากหรือว่าพอประมาณสมควรนะครับ
ครับผมแล้วคำถามที่สามนะครับประโยชน์จากที่ลุงทำอาชีพนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
อาชีพนี้ครับดีนะครับเพราะว่าก็ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับก็เดินไปเดินมาดูแลแล้วก็คือชอบ แต่ละคนมัน ชอบไม่เหมือนกันเราชอบอาชีพนี้คือเราอายุมากแล้วเราจะไปทำ ยกของหนักไม่ไหว เป็นก่อสร้างหรืออะไรประมาณนี้ไม่ไหวโดนแดดไม่ไหวก็เลยต้องมาเป็นรปภ.อยู่ในห้างอันนี้ก็สบายดีขึ้นครับ
ครับผมก็คำถามที่สี่นะครับ ในอนาคตอีก10 ปีข้างหน้าครับคุณลุงคิดว่าจะยังทำอาชีพนี้ต่อไหมครับหรืออาชีพจะเปลี่ยนแปลงไปทางทิศไหนครับ
ก็อีก60 กว่านี่ก็ กลับบ้านนะครับกลับอีสานแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ ไปอยู่ที่บ้านครับ นะครับ
แล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับคือคุณลุงทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ตั้งแต่ปี58ครับผม
โอเคครับครับผมขอบคุณครับ